เร็วๆนี้มีชวนกันไปไหนอีกไหมคะ
เร็ว
เขาอยากไปถ้ำนาคาอยากไปบ้านผม เดี๋ยวจะชวน
อยากไปถ้ำหรืออยากไปบ้าน
ๆ
<laughs> มันใกล้กัน มันใกล้กันก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเราจะอาสาเป็นไกด์ให้
เออใช่ไหนๆก็ไปแบบเออถ้ำนาคาแล้วให้ไหม
ครับ คุณตาอยากไปไหม
เออ
นะ
ไปหาตายาย
ไปได้ <laughs> ถ้าว่างก็ไปได้ค่ะ
เออ
เนี่ยต้องถามความสมัครใจเขาก่อน
ถ้าไปอ่ะ
แต่มันอยู่ใกล้แล้วคุณตาถ้าเกิดว่าเรามี แก๊งหรือว่าอะไรไปทำบุญที่บ้านก็จะทำกับพงกับข้าวไว้รออะไรเงี้ยอาหารที่ขึ้นชื่อที่บ้านอย่างเงี้ยครับ
เตรียมแผนว่าจะพาเขาไปเที่ยวไหนบ้างไหมคะ
จริงๆที่บ้านผมมาสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากทั้งน้ำตกทั้งถ้ำทั้งสถานที่ท่องเที่ยวมีเยอะมากเยอะมากจริงๆก็อยากจะพาไปถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเราก็อยากพาไปให้ครบเลย
จะแบบพาไปแบบเปิดตรงเปิดตัวอะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
อุ้ยใจเย็นๆนะคะ ใจเย็น
จริงๆได้มาเจอแล้วครับเจอที่กองอะไรเงี้ยคุณตาคุณยายมาจากต่างจังหวัดก็จะมาหาที่กองอย่างเราไปถ่ายที่โคราชอย่างเงี้ยเราก็จะได้เจอกัน
ๆอ๋อมี
ทำไมทำไมตัวเล็กจัง <laughs> เออตัวเล็กน่ารักน่ารักไม่เตี้ยไม่เตี้ยแต่เพียงแค่แบบเป็นผู้หญิงดูแบบน่ารักอะ
เตี้ยนั่นเองเออ
ที่เจอคือคุณยายเหรอคะ
อะไรนะ
ที่เจอคือคุณตาคุณยาย
คุณตาคุณยายครับคุณตาคุณยายนานๆทีจะขึ้นมาพักผ่อนอะไรเงี้ย
เชียร์เชียร์ไหมคะอยาก
ฮะ
หาสะใภ้อะไรไง
เขาบอก
โอ้โหเชียร์ไกลจังเลยค่ะ
<laughs> อยากทำงานช่วยกันทำงานครับ
ค่ะ
ทำงานไปก่อน
ใช่ทำงานไปก่อน
มีแบบฝากให้ดูแล
เกรงไหม เจอเข้มหรือว่าเจอ
เจอยาก
อ๋อเจอที่กองค่ะตอนนั้นเหมือนเขาแวบแวบมาหาเข้มก็มีโอกาสได้ไหว้ไหว้นิดหน่อยค่ะแล้วก็
ครับ เอาเสบียงมาส่งครับ
ใช่ ตอนนั้นก็ถ่ายไม่ได้แบบมีโอกาสได้คุยกันเท่าไหร่